ออกมาชมวิวข้างนอกนะคะ เมาส์ยาว อันนี้เราเก็บคลิปไว้ฟังอะไรของเราชีวิตเราที่มาใหม่ๆนะคะ มาใหม่ๆนะคะ เราฟังไม่ออกอะ ฟังไม่ออกเราก็นั่งพอกินข้าวเสร็จนะคะ ฟังไม่ออกอะเขาพูดกันนานมากกว่าจะเสร็จอะ เขาพูดกันแบบนู่นนี่ชีวิตเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยสังสรรค์นะคะ นานๆทีเขาจะเจอกันทีไม่ได้เจอกันบ่อยแบบ เหมือนญาติพี่น้องเราอะเจอกันกินกันโอ้โหสนุกกินทุกวัน ไอ้นี้ฝรั่งแบบโทรหากันคุยกันส่งเมสเสจจบแล้ว บางทีแม่บอกว่า อยากให้ลูกชายโทรเพราะว่าลูกชายชอบเขียนเขียนเขียน เราอ่ะจะชอบสั่งว่าเธอต้องโทรหาแม่โทรหาแม่นะอะไรเงี้ยเพราะแม่อยู่ไกล เนี่ยเวลาเจอกันทีนะคะคุยกันนานมากคุยแบบ คุยจนเราง่วงอ่ะขอตัวไปนอนอ่ะ แต่เราฟังไม่ออกนะ ฟังไม่ออกเนี่ย เอาเล่าตอนมาใหม่ๆตอนเราฟังไม่ออกนะ เราก็ยิ้มเขาพูดอะไรเราก็ยิ้มพอเขาเงียบเราก็เงียบพอเขาพูดเราก็ยิ้มไปด้วยเราดูอาการหน้าตาเขาไง แต่ว่าสามีจะคอยดูไงคอยแบบมองเราว่าเธอต้องการอะไรไหมเธออะไรไหมอะไรเงี้ย คือมันลุกไปไม่ได้ไงมันลุก ถ้ามาบ้านเราอ่ะเราลุกได้เราลุกไปทำนู่นทำนี่ได้ล้างจานอะไรได้แต่ไปบ้านเขาอ่ะเราฟังไม่ออกใช่ไหมเราก็ต้องนั่ง อย่างนั้นอ่ะนั่งฟังจนเขาคุยจบอ่ะ จนเขาคุยเสร็จ บางทีแบบ อยากเดินไปนู่นไปนี่แต่ตามมารยาทไงเราก็ต้องแบบนั่งฟังนั่งดูเขาคุยไป คนไหนคุยนะเราก็หันไปทางนี้คนไหนคุยก็หันไปทางนี้ทางนี้เขายิ้มเราก็ยิ้ม <chuckles> ตามนั้นนะคนพูดไม่เป็นฟังไม่ออกนะมาใหม่ๆ แล้วก็ไปเรียนพอแต่งงานเสร็จนะคะเขาก็ส่งไปเรียนนะคะนายก จะมีเอกสารอะให้คนไปเรียน คือเรียนจบมาก็ยังพูดไม่ได้นะคะเอาจริงๆ คือผัวพูดปนกันไปหมดเลยอะ ทั้งไทยฝรั่งอะไรไม่รู้ เล่าต่อจากที่หลังเราแต่งงานเสร็จแล้วค่ะแต่งงานเสร็จปุ๊บก็จะมีเอกสารทางอำเภอนะคะ ให้เราอะ ไปเรียนภาษานะคะ ไปเรียนภาษาเพื่อเอาเอกสาร10ปีเอาการ์ดของฝรั่งเศสนะคะ การ์ดเราจะได้เหมือนบัตรประชาชนฝรั่งเศสเนี่ยเราก็ต้องมีเนาะเวลาไปไหนเนี่ยตำรวจตรวจเราก็ต้องมีบัตร เขาส่งไปเรียน300ชั่วโมง เรียนฟรีนะนายกเขาส่งไปเรียนก็ดีเหมือนกัน แล้วทุกการ์ดนะคะเราจะจ่ายปีแรกอ่ะอาจจะ70หรือ50ยูโรจำไม่ได้แต่ปีหลังปีสุดท้ายอ่ะจ่าย220ยูโรก็คือได้การ์ด10ปี ได้การ์ด10ปีของฝรั่งเศสแล้วก็สบายแล้ว พูดไม่เป็นไม่เป็นไรให้มีการ์ดของแบบ ที่อยู่กับสามีอะเรามีการ์ดของเขาอะ เวลาเหมือนบัตรประชาชนอะค่ะไปไหนมาไหนมันก็สบาย ตำรวจก็ไม่จับ เล่าแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ